ดีจ้า เดี๋ยวเอาตังค์มาจ่าย สวัสดีค่ะ โอ้ย ทำไมเป็นย้อนแสง มาทางนี้แล้วกัน นี่ วันนี้เรามาขายน้ำนะทุกคนนะ นี่ ขายอยู่หน้าบ้าน เนี่ย ห้ามร้อง ห้ามร้อง นั่นนะจ้า บ่จ้า ข้าวลูกจะมา สวัสดีค่ะ วันนี้ รอพนักงานมาส่ง ร้องทำไมลูก ร้องทำไม แป๊บเดียว ผมเล่นขายของเลย สวัสดีจ้ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยาซอยเนิน อุ้ยย้อนแสง แดด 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 แดดมาก สลับกล้องดีกว่า นี่ โอ้ แดดแรงมาก พัทยาเอาตรงไหนมาหนาว วันหนึ่งกี่ฤดูไม่รู้ เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อน แดดแรงมากเลย พัทยาซอยเนินจ้ะ วันนี้นี่หน้าบ้านเรา นี่นะทุกคน หน้าบ้านเรา นี่ เราทำอะไรทุกคนรู้ไหม นี่ไง ไม่ได้เข้า YouTube มานานแล้ว เอ๊ะแฟนคลับไปไหนวะ นี่นะคะ นี่ ราคา นี่เลย อันนี้เป็นกาแฟเย็น เป็นนมชมพู อันนี้เป็นชาเขียว อันนี้เป็นนมเป็นชาใต้ทุกคน อร่อย อร่อย วันนี้เรามาเป็นผู้หญิงขายน้ำ เป็นผู้หญิงขายน้ำเผาเองขายเอง อร่อย
อร่อย
อร่อย นั่นไง
มา
ข้าวหลามเห็นไหม
แล้วครับ เผาเอง
เขาขายเองด้วย
ขายเอง
อร่อย อร่อยกำลังพูดถึงไหนแล้วเนี่ย นี่จ้ะวันนี้เราเป็นผู้หญิงขายน้ำ ขอขายน้ำหนึ่งวัน นี่นะคะ ชาเขียว ชาเขียวทุกคน ชาเขียว อันนี้เป็นชาไทย ชาใต้นะคะ อันนี้หอมมากเลยนะเนี่ย อันนี้หอมอร่อยมากเลย พิกัดซอยเนินนะ พัทยาซอยเนินปากซอยมาบยะเลีย 43 นี่ อันนี้นมชมพู อันนี้เป็นกาแฟนะทุกคนนะ นี่เป็นกาแฟเย็น เป็นกาแฟเย็น ปกติตอนเย็นเราจะไปช่วยน้องเขาขายบาร์บีคิวอยู่ใช่ไหมคะ ไปช่วยน้องขายบาร์บีคิวอยู่ตรงนั้น แต่ว่ากลางวันเราเพิ่งจะตั้งน้ำขายเป็นวันแรก นี่ เป็นเพิ่งตั้งน้ำขายเป็นวันแรกเลยนะคะ นี่ทำเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเราทำซักรีดอยู่ เนี่ยแดดแรงมากเลยดู ซอยเนินพัทยา ซอยเนินพัทยานะ ใครมาแวะ ใครอยู่พัทยาแวะมาอุดหนุนเราได้นะคะ ทุกคนค่ะ มาเป็นกำลังใจให้กันนิดๆหน่อยๆ นี่จ้ะ แดดแรงมากเลย นี่ ตัวเล็ก เอา ตัวเล็ก เรียกแมว เข้าบ้านเลย เรียกน้องทุกคน นี่ค่ะ เราจะให้ดูของเรา นี่จ้ะ นี่ แล้วก็ นี่ มีหมดเลย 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 แม่ ดู ดูตัวจริง เอาบอกมืดนอนตรงนี้ เอามืดดูเอามืดดู อันนี้เด็กเอ็น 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 อันนี้เป็นเจ้านาย กำลังหาตังค์ให้เจ้านายที่เราเป็นทาสนี่ดูที่นี่ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวดูก็สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ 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 เห็นไหมเนี่ย อันนี้ตัวตึง ตัวตึงซอยเนินนี่ นี่จอมปีนป่าย ปีนหลังคาบ้าน เมื่อวานปีนหลังคาไปโดนเจ้าที่บ้านนู้นตบมา โดนแมวบ้านนู้นตบมา กลับมานอนหงอที่บ้านเลยอู้มีคนดูตั้ง30คนเนี่ยไหมล่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อตัวเล็กค่ะเห็นไหมคะ เมื่อวานเปรี้ยวเมื่อวานเปรี้ยวแรงหนูโดดออกไปแต่เช้าเปิดประตูบ้านโดดเลย ได้ยินแต่เสียงก๊อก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  อยู่บนหลังคา พอโดนอยู่บนหลังคาโดนเขาตบมาวิ่งเลยทีนี้ไม่ออกบ้านเลยเมื่อวานนี่ ไม่ออกบ้านเลยนี่เห็นไหมเนี่ยอาหารมาแล้ว ทำงานหาเงินนี่เห็นไหมเนี่ย ทุกคนของมาส่งพอดี นี่ เนี่ยเปียกหนูเนี่ยเปียกหนูนี่ช่วยทำมาหากินด้วยเนี่ยเอากอดไว้ กอดไว้ก่อน อุ้มไว้อุ้มเปียกไว้ มา อึ๊บจ้า นี่ไง นี่ขายน้ำก็หาเงินซื้ออาหารให้เจ้านายเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เอากอด กอดกอดเปียกไว้เนี่ยเอา มาเลย ไปหาพ่อไป ไปหาพ่อไปหาพ่อเอามันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ไป เปียกไป เอ๊ะ ยัง ยังไม่หลายวัน ดมใหญ่เลยดมใหญ่เลย ทุกคนฝากดูหน้าร้านหน่อยนะ ฝากดูหน้าร้านหน่อยนะคะนี่ ปุ๊บ ฝากดูหน้าร้านหน่อย ฝากดูหน้าร้านหน่อยนะคะ ฝากดูหน้าร้านแป๊บนึง เดี๋ยว ไปเอาเปียกให้ทาสก่อนทาส พี่ชื่ออะไรคะอ๋อพี่ชื่อพี่แคทนะคะพี่แคทค่ะอยู่พัทยานะคะแต่ว่าน้องแมวชื่อน้องตัวเล็กจ้า สวัสดีค่ะเอาไปไหนแล้ว น้องแมวชื่อน้องตัวเล็กจ้า สวัสดีค่ะน้องโอ้ยสายตาสั้น สวัสดีค่ะน้องลุงละวีนะคะสวัสดีจ้า สวัสดีจ้ะ เราก็นี่ค่ะ สนใจแวะมาอุดหนุนได้นะเป็นค่าอาหารเปียกแมวเป็นอาหารแมวนี่ไงนี่ไง นี่ คือกาแฟนี่กาแฟ เดี๋ยวดูก่อนนางไปไหนแล้วนางไปไหนพ่อ มามาลูกมามา ขอล้างรถคันหนึ่งได้ไหมคะ ไม่มีรถจ้า น้องเข้ามาทำงาน หาขอล้างรถ เราก็อยู่ของเรานะทุกคน อยู่หน้าบ้านเราก็จะแบบวุ่นวายนิดนึงนะ แต่ช่วงนี้พัทยาเงียบเงียบ นอนอยู่ในบ้าน นอนอยู่ในบ้านยังได้ยินเสียงตดตัวเองเลย คือมันเงียบขนาดไหนอะ เงียบจนแบบ เงียบจนบอกไม่ถูกอะ ขายของก็เงียบนะทุกคน วันนี้ให้ทายว่าเราขายได้กี่แก้วแล้ว ใครทายถูกให้เป็นนางฟ้าเลย เนี่ย มีหาเงินค่าอาหารแมวก่อน อาหารนางมาแล้ว เมื่อกี้นางไปแล้ว ได้กินแล้ว ได้กินแล้ว ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็เดี๋ยวตอนเย็น ตอนเย็นเราจะไปช่วยน้องเขาย่างบาร์บีคิว ไปช่วยน้องเขาย่างบาร์บีคิวขาย เอาไปดูร้านบาร์บีคิวก่อน ถ้างั้นไปมั่วร้านบาร์บีคิว เรามามั่วร้านบาร์บีคิว เราจะยกโต๊ะมาอยู่ข้างๆเขา แล้วเขาก็จะเกะกะการขายของเรานะทุกคน นี่ นี่บาร์บีคิวเขาเปิดเร็ววันนี้ ปกติเขาจะเปิดบ่าย 3 โมง วันนี้ก็จะเปิดเร็วนะทุกคนนะ ร้านบาร์บีคิว 5 บาท บาร์บีคิว 5 บาท อันนี้เขาไปทางยูนะหญิง ยูทูบ คนในยูถึงดูเยอะ เพราะแฟนคลับเราอยู่ทางยู นี่ ร้อนมาก เข้าบ้านไปเลย เข้าบ้านไปเลย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว หยุด ไปเลย ดู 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 อะไรเนี่ย โอ๊ย เข้าบ้านไปเลย ไปหาพ่อ ลุกขึ้น สวบ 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 จอมสวบ โพน่ะ โพน่ะ ท่าอะไรของเขาเนี่ย เอาสวบ สวบ ถีบ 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 อ้าว เออ เอาถีบ ถีบ ถีบ ไป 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 เข้าบ้าน เข้าบ้าน หยุด หยุด โอ๊ย ตัวเล็ก จ๋า สวบมือกัน เฮ้ย
พอถึงขั้นปฏิบัติเรา
เอ๊ะ ไปเล่นหลังบ้านเลย ไปหลังบ้านเลย ไปหนุนหลังบ้าน ไป เออ วิ่งไปนู่นเลย นู่น ไปนู่นเลย ไปหลังบ้านนู่นเลย ไปวิ่งเล่นหลังบ้านเลย เนี่ยเขาก็จะประมาณนี้ ดื้อ แมวเด็กอะเนาะไปเล่นหลังบ้านเลยลูกไปไปเล่นหลังบ้านเลยไปเล่นหลังบ้านเลยนะ นางก็จะไปหลังบ้านแล้ว เราก็เดินทะลุมาหน้าบ้านเรา นี่ทำซักรีดด้วยนะทุกคนนะ โอเคค่ะสำหรับ YouTube นะเอาวันนี้เอาแค่นี้พอ นี่ใครผ่านมาทางพัทยาซอยเนิน ก็ แวะมาหากันได้นะคะ นี่ แวะมาหากันได้ พัทยาซอยเนิน ซอยเนินพลับหวานพัทยา นี่จ้ะ แวะมาหาเราหน่อย สำหรับไลฟ์นี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้าน้องลุงระวีนะลูกนะ แค่นี้นะคะ โอ้